น้องจะไปไหน
จะไปบ้านป้าแตน จะไปบ้านป้าแตน
แล้วน้องไม่อยู่กับพ่อเหรอ
ไม่กับพ่อ
แล้วแม่อ่ะ
ไม่อยู่แม่
แล้วน้องเก็บเสื้อผ้ายัง
เก็บเสื้อผ้าแล้ว
ไหนเสื้อผ้า
ในกระเป๋าอ่ะ
มีตังค์ไหม
มีดิ
มีตังค์อยู่ได้กี่วันอ่ะ
มี2 วัน
2 วัน แล้วน้องไม่คิดถึงพ่อกับแม่เหรอ
ไม่คิดถึงพ่อกับแม่
ทำไมอ่ะ
ไม่คิดถึงจะไปหาป้าที่รถ
อ้าว ถ้าน้องเก็บเสื้อผ้าออกไปแล้วออกไปเลยนะ
ใช่
ไปเลยงั้นไปเลยไปส่ง
ไป
ไปจริงเหรอ
จริง
แล้วน้องมาอยู่กับพ่อกับแม่แล้วเหรอลูก
ไม่อยู่กับพ่อกับแม่
อ้าว ไปจริงเหรอ ไม่เอาลูกเดี๋ยวล่วงมา
ไปรับ
ฮะ
ไปรับไหนได้ไหม
ไปเดินไปนะ
พ่อไปรับไหนได้ไหม
มาไปเดินไป ไปจริงเหรอ
จริง
แล้วน้องไม่อยู่กับพ่อกับแม่แล้วเหรอ
อยู่กับพ่อกับแม่
ทำไมอ่ะ
จะไปหาป้าแตน
ไปนอนบ้านเขาทำไมลูกบ้านเราก็มี
ถ้าเราไม่เอา
ทำไมอ่ะลูก
มีนอนบ้านป้าแตน
ไปคนเดียวนะ
ไม่ถูกไปคนเดียวเอาลูก
เอาไปเลยไปพ่อมาส่งแค่นี้แหละ
ฮะ
พ่อส่งมาส่งแค่นี้แหละ
พ่อส่ง รถกับรถชน
รถไหนชนอ่ะลูก
เนี้ย เขาขึ้นหน่อยอ่ะ
ไปเลยไปที่
ไม่เอารถแต่รถชน
เออ
ไปรับ พ่อไปรับ
ไปจะไปส่ง ไปทางไหนบ้านป้าแจนไปทางไหน
ทางไปทางนี้
ทางนี้เนี่ยนะเอาเดินไป ไหนทางไหนเดี๋ยวเดินไปทางไหน ทางนั้นเหรอ
ทำอะไร
ไป เอาพ่อมาส่งแค่นี้แหละไป
พ่อไม่ต้องส่งแค่นี้
ทำไมไม่ส่งแค่นี้อ่ะ น้อง ทำไมลูกไม่อยู่กับพ่อกับแม่เหรอ
อยู่
ไปอยู่นู่นไม่ได้กินขนมนะ ไปไม่ไป
ไปพ่อไปรับหน่อย
เอาไป
ไปรับหน่อย
ไปกลับบ้านแล้วไม่เอาแล้ว
ไม่เอา
มาพ่ออุ้มมาไป โอ้กลับบ้านเราเนาะ
จะไปบ้านอะไรอ่ะ